ความสุขมอบเป็นของขวัญปีใหม่กันออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะทหารเองก็เอากับเขาด้วยเหมือนกันนะคะล่าสุดนี้ค่ะก็คืนความสุขให้กับประชาชนนะคะเป็นทหารจากค่ายบุรฉัตรที่จังหวัดราชบุรีค่ะกิจกรรมที่เขาอยากจะเป็นของขวัญมอบให้กับคนไทยนั่นคืออะไรไปชมภาพพร้อมกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จากทหารของกองพันทหารช่างที่ ห้าสิบสอง กรมทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ค่ายบุรฉัตรที่บริเวณตลาดสนามหญ้าริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาแม่น้ำแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะทหารกลุ่มนี้หวังจะมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวราชบุรีตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะที่อยากจะให้ทุกหน่วยราชการจัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
แหมงานนี้เรียกได้นะคะว่าได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดแห่งนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะโดยต่างหยิบโทรศัพท์มือถือกันขึ้นมาถ่ายภาพบ้างก็ถ่ายคลิปวิดีโอบันทึกภาพความประทับใจเป็นจำนวนมากค่ะ
หลังจากเต้นเสร็จนะคะทหารกลุ่มนี้ยังได้นำลูกอมและอมยิ้มแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดแห่งนี้ด้วยนะคะเพื่อสวัสดีปีใหม่กับชาวบ้านในจังหวัดราชบุรีแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาด้วยนะคะ
ค่ะ
มีการซักซ้อมกันอยู่นานพอสมควรนะคะถ้าดูจากท่าแล้วมีแปรอักษร
อ่า
ใช่
ด้วย
ค่ะ
แหมค่ะ
นี่ไม่ได้เต้นเพราะหน้าที่นะคะนี่เต้นด้วยใจล้วนๆเลยนะ
ค่ะ ใช่
ดูจากลีลาของแต่ละนาย
ค่ะเดี๋ยวเราต้องรอดูนะคะว่านอกเหนือจากนี้
ได้
ค่ะ
นอกจากทหารค่ายนี้ค่ายอื่นจะมีไหมหรือแม้แต่สังกัดอื่นๆเนี่ยตำรวจจะเอากับเขาด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศแบบนี้นำมาให้คุณผู้ชมติดตามกันนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในช่วงนี้คุณเรวดีและดิฉันสุพิญญาลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ